สวัสดีครับสมาชิก PVC Gas ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วในช่องบาโจ9193 DIY Pvcgas ครับคลิปนี้ FC ขอมานะครับ FC ขอมาอยากให้ผมทำ ท่อนะครับท่อ 12 มิลนะครับ FC อยากรู้ว่า 12 มิลเราจะใช้ล็อกท้ายแบบไหนครับเมื่อก่อนนะครับเพื่อนพี่ครับถ้าเป็นเมื่อก่อนล็อกท้ายผมจะ ทำอีกแบบหนึ่งเมื่อก่อนผมจะผ่าซีกนะครับผ่าซีกเสร็จแล้วนะครับผ่าซีกสี่ซีกครับแล้วก็ รัดมันเป็นคล้ายๆกับ ปากที่เราไปใช้กับปากตะข้องนะครับเรือปากที่เราจะไปใช้กับตัวที่เป็น กระบอกดักปลาไหลพวกนั้นนะครับผู้ครับแต่ช่วงหลังมันจะมีปัญหาเยอะนะครับผมเลย มาบีบตรงนี้ครับลนไฟเผาไฟตรงนี้บีบที่นี่ฮัมบี้ครับพอบี้อันนี้รูมันไงครับรูมันจะเล็กลงทีนี้มันทำให้ แก๊สมันไหลลื่นไม่ดีครับเพราะมาโดนชนบ่าที่มันลีบลงในลักษณะ เป็น slope นี้ครับมันเลยไม่ส่งผลนะทำให้ PVC แก๊สของเราที่ลูกพุ่งออกไปมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมเลยปรับปรุงใหม่นะครับโดยใช้ ตัวนี้ครับ ลนไฟให้มาเข้ามาใน1 เซนครับแล้วก็ใช้ ตัวสายไฟมารัดอีกทีหรือว่าเชือกอะไรก็ได้เส้นใหญ่ๆมารัดครับวิธีทำเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมจะใช้นะครับผมจะใช้ท่อตัวนี้ครับ ยี่ห้อนะครับเพื่อนๆสมาชิกเห็นหรือเปล่าครับแสงมันจะจ้านะครับมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับผมจะใช้ยี่ห้อครับเห็นไหมครับนาโนนะครับตรงนี้ครับนาโนมันจะอยู่ที่16มิลนะครับเห็นไหมครับแสงจะจ้าสักหน่อยต้องขอไปนะครับเห็นไหมครับ PVC 16 mm นะครับท่อนาโนนะครับผมจะใช้ยี่ห้อนี้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นช่วงนี้นะครับผมที่แต่บ้านผมที่ใช้อยู่ทุกวันนี้มันจะเป็นยี่ห้ออื่นมันไม่ค่อย ลูกมันจะเล็กกว่าท่อมันจะใหญ่นะครับไม่เหมือนนาโนครับนาโนเราไปเลือกได้เพราะแต่บ้านผมท่อนาโนมันจะเยอะนะครับผมเลยต้องใช้นาโนนะครับยี่ห้ออื่น มันไม่ดีนะครับ ถ้าผู้สมาชิกจะมียี่ห้อที่ว่าดีกว่านี้ก็ แต่ว่าที่สำคัญทำหลังจริงๆครับเราต้องเอาลูกไปวัดด้วยครับเอาลูกนะครับไปวัดด้วยว่ารูมันได้กันหรือเปล่านะครับกับรูนะครับถ้ามันใหญ่เกินไปไม่แนะนำไม่ใช้ครับถ้ามันลูกนะครับหยวนหยวนพอดีนะครับไม่ฟิตไม่คับไม่หลวมเท่าไหร่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับแต่ท่อนาโนที่ผมใช้นะครับบางท่อมันก็ใหญ่เกินไปครับมันอยู่ที่สายการผลิตของท่อนะครับบางท่อมันก็ใหญ่บางท่อรูพอดีนะครับก็เราไปเลือกโดยการเอาลูก ไปเลือกด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็ผมเข้าใจครับเดี๋ยววิธีการทำนะครับวิธีการทำนะครับทำยังไงนะครับวิธีการล็อกลูกล็อกยังไงที่ผมใช้ทุกวันนี้เพื่อนๆสมาชิกก็ไปดูตามคลิปด้วยแล้วกันไปดูครับ ครับผมอันดับแรกครับก็เราจะใช้แก๊สเป่านะครับถ้าท่านไม่มีแก๊สก็ใช้แบบไดความร้อนก็ได้ครับแล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับใช้แก๊สเป่าครับ วนนะครับวนจนกว่ามันจะอ่อนครับอ่อนเสร็จปุ๊บนะครับผมจะใช้ฝายไฟแข็งนะครับเอามา วนคลึงนะครับคลึงเพื่อรีดให้มันเป็นกลวยนะครับพี่ครับดูตามรูปครับผมจะ ให้เป็นบีบเข้าไปเนี่ยผมไม่ได้บีบที่เดียวครับผมจะเดินซ้ายขวาด้วยครับเพื่อจะให้มันเป็น paper นะครับเห็นไหมครับจะรีดขึ้นข้างบนให้มันใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ใหญ่จนไปถึงเต็มท่อครับพอลงมาด้านล่างผมจะรีดให้มันเล็กลงนะครับนะ รีดจนกว่ามันจะหายร้อนนะครับนะแล้วเข้ารูปเป็น paper นะครับนะโดยระยะห่างจากตูดให้ดูใน1เซนนะครับเพื่อที่ครับเห็นไหมครับให้มันเป็น1เซน slope นะครับ หลังจากที่เราเป่าเรียบร้อยแล้วครับเป่าเสร็จปุ๊บนะครับเอา สายมารัดเชือกอะไรมารัดให้เป็น slope paper ลักษณะอย่างนี้นะครับโดยที่เหลือข้างหลังให้เป็น1เซนครับหลังจากนั้นครับพอเสร็จปุ๊บครับถ้ามันยังร้อนอยู่นะครับเราไปจุ่มน้ำนะครับให้มันเย็นลงนะครับหลังจากนั้นก็เอาลูกมาลองนะครับว่ามันล็อกหรือเปล่านะครับใส่ลูกเข้าไปครับโอเคนะครับ โอเคนะครับไม่หลุดนะครับเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับลูกอยู่ในที่ล็อกตรงพอดีที่ล็อกพอดีนะครับนี่ มันจะเป็น paper ลักษณะอย่างนี้ครับเห็นไหมครับตรงนี้จะเรียวเล็กลงมาครับพอข้อตรงนี้ครับหลังจากนั้นทำวิธีต่อไปครับ
ขั้นตอนต่อไปครับเราจะเอาเทปนะครับกระดาษกาวย่นนะครับตัดให้ได้1เซนความกว้างครับเพื่อจะมาพันตรงที่เรา นี่บี้ไว้เมื่อกี้นะครับบี้ที่เป็น paper ครับพันเพื่ออะไรครับเพื่อเวลาใช้งานต่อไปนานๆครับใส่ลูกครับลูกตรงที่ล็อกมันจะไม่ขยายตัวจากลูกที่มันกระแทกนะครับทุกทีครับในลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราจะพันเป็นช่วงครับ ท่อลำเพลิงของผมครับอยู่ท่อลำตัวนี้ครับมันอยู่ที่ความยาวอยู่ที่70เซนครับผมจะแบ่งช่วงตรงกลางนะครับ1ช่วงนะครับแล้วก็ ตรงกลางอีกต่อมาก็จะเป็นอีก 2-3 ช่วงนะครับผมทำพันทั้งหมด 5 ช่วงครับตรงท้ายครับตรงท้ายแล้วก็พันตรงกลางอีก3ช่วงนะครับแล้วก็ตรงปลายอีก1ช่วงทั้งหมดเป็น5ช่วงนะครับ เพื่อเราจะ พันเพื่อเราจะได้ยัดขับ ท่อที่เป็นท่อนอกท่อครอบของมันคือท่อสี่หุนนะครับ พันตรงท้ายไหมครับตรงท้ายเราจะพันนะครับ โดยใช้กระดาษกาวย่นผมจะตัดหน้ากว้างอยู่ที่1เซนนะครับเพื่อจะมาพันนะครับเห็นไหมครับ พันจนกว่านะครับมันจะให้ขึ้นให้เท่ากับรูที่เป็นท่อสี่หุนครับหลังจากนั้นครับเอาท่อครอบนอกสี่หุนนะครับเอามาครอบดูครับว่ามันหลวมหรือครับนะครับถ้ามันหลวมครับพันต่ออีกครับ พันจนกว่าเราจะยัดท่อสี่หุนได้ฟิตไม่ถึงกับแน่นครับก็ฟิตพอดีนะครับเพื่อเราถ้าแน่นเกินไปครับเดี๋ยวเราจะสวมเดินตลอดไม่ได้ครับมันจะบิดเข้าไปไม่ได้ครับมันจะแน่นนะครับ เห็นไหมครับมันจะหลวมพอดีนะครับมันจะแน่นพอดีไม่ถึงกับคับนะครับและจากนั้นนะครับเราก็พันช่วงต่อไปครับช่วงที่2ครับ2 3 4นะครับพันจนครบทั้ง5ช่วงนะครับท่านจะแบ่งเป็นช่วงๆกี่ช่วงก็ได้แล้วแต่ครับแต่ว่าถ้ายิ่งพันยิ่งหลายช่วงมันยิ่งดีครับมันจะได้ center ครับมันจะไม่หลวมครับพอพันเสร็จปุ๊บครับเอาท่อมาลองเหมือนเดิมครับมันไม่ครับถ้าฟิตพอดีครับไม่แน่นจนแน่นแน่นเกินไปก็ถือว่าโอเคได้ครับแล้วก็ไปพันช่วงต่อไปครับ จนมาครบทั้ง5ช่วงนะครับ สำหรับการ พันลำในเพื่อยัดลำนอกสี่หุนนะครับพี่ครับนะครับถ้าหลวมก็พันต่ออีกครับพันจนกว่ามันจะเข้าฟิตพอดีนะครับพี่ครับหลังจากนั้นครับเห็นไหมครับเราพันนี่ช่วงท้ายครับทั้งหมดแบ่งเป็น5ช่วงเห็นไหมครับแล้วก็ตรงปลายนะครับ ทั้งหมด5ช่วงนะครับจากนั้นวิธีการยัดนะครับยัดเราจะยัดจากด้านท้ายครับเพื่อนๆครับที่เป็นตัวล็อกเห็นไหมครับเราก็ยัดเข้าไปในท่อสี่หุนนะครับแล้วก็หมุนนะครับต้องหมุนแล้วก็ยัดเข้าไปครับถ้าไม่หมุนมันจะยัดยากครับหมุนหมุนหมุนยัดหมุนหมุนยัดนะครับมันจะเข้าง่ายนะครับ ถ้าเราไม่หมุนยัดครับมันจะฝืดยัดไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับหมุนเข้าไปครับหมุนจนยัดจนสุดจนถึงปลายของมันครับ นี่เข้าช่วงที่4นะครับก็มาถึงปลายนะครับบิดเข้าไปครับบิดบิดแล้วก็ดันบิดแล้วก็ดันครับจากนั้นก็ลงพื้นกดนะครับเพื่อช่วยส่งอีกทีครับเห็นไหมครับให้ได้ประมาณ 3-4 มิลนะครับ ให้เหลือไว้ 3-4 มิลเพื่อเราจะเดินกาวร้อนนะครับหลังจากนั้นครับเห็นไหมครับตรงท้ายนะครับ ตรงท้ายเห็นไหมครับหลูประมาณ 3-4 มิลนะครับเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้กาวร้อนนะครับให้มันเหลือ 3-4 มิลแค่ 3-4 มิลเท่านั้นเองครับจากนั้นใช้กาวร้อนครับ เทเข้าไปตรงท่อสีฟ้าครับอย่าไปเทตรงสีขาวนะครับ ด้านหัวนะครับเราก็ตรงท่อเทตรงที่เป็นด้านของท่อสีขาวนะครับกระแทกครับกระแทกลงไปครับเพื่อจะให้มันเข้าเสมอกันนะครับถ้าไม่กระแทกครับพอเราเดินกาวร้อนแล้วมันจะแข็งนะครับต้องรีบกระแทกครับมันจะได้พอดีเป๊ะนะครับเพื่อนๆครับเห็นไหมครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับ มันจะอยู่แน่นพอดีครับเห็นไหมเพื่อนๆสมาชิกครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เจียครับรอจนแห้งเสร็จปุ๊บครับเอา paper มาเจียเลยครับเอาโอเล่ครับเอามาบอสหัวบอสครับมาเจียเพื่อให้มัน slope ตรงด้านท้ายครับผู้หญิงครับถ้าเราไม่เจียให้ slope ตรงด้านท้ายครับมันจะมีปัญหาคือเวลาแก๊สเราไปสวมเข้าไปตรงที่ข้องอล็อกลำครับมันจะเป็นบ่าครับแก๊สที่มันวิ่งเข้าในท่อ ในลำนะครับมันจะไม่ smooth มันมาชนบ่าครับ เราต้องเจียให้มันเป็น paper ลักษณะอย่างนี้นะครับพี่ครับเพื่อมันจะรับรูปกับ แรงที่มันออกจากข้องอนะครับหลังจากนั้นครับใช้กาวร้อนครับ เดินกาวร้อนที่เราเจียเป็น paper นะครับถ้าเราไม่เดินความร้อนครับมันจะเกิดรอยไหม้นะครับเราต้องเดินความร้อนเพื่อกันความร้อนเอากาวร้อนมาเดินครับเพื่อกันความร้อนจากการเผาไหม้ของท่อรังเพลิงออกมาข้องอไปยังลำนะครับพี่ครับแล้วก็รอให้มันจนมันแห้งสนิทนะครับพี่ครับ นะครับ พอแห้งแล้วครับทีนี้ก็เอาลูกมาลองอีกครั้งครับว่ามันจะล็อกได้อีกหรือเปล่าครับขั้นตอนสุดท้ายครับตรวจสอบครับเห็นไหมครับก็จะล็อกแน่นอยู่นะครับ ลูกด้านอยู่ด้านในครับอาจจะเห็นหรือเปล่านะครับ ก็จะล็อกแน่นครับเห็นไหมนะครับเขย่าเท่าไหร่ก็ไม่หลุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่อ 12 มิลนะครับวิธีการทำและขั้นตอนต่างๆผมก็ลงให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูแล้วนะครับ โอเคนะครับพี่น้องคงจะเข้าใจแล้วนะครับวิธีกระบวนการการทำนะครับวิธีการทำการบี้ยังไงนะครับบี้ช่วงไหนนะครับและวิธีพันนะครับเอากระดาษกาวย่นมาพันเพื่อใส่ไปในท่อสี่หุนอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อจะให้ยึดอย่าให้มันโค้งไปโค้งมานะครับเพื่อจะให้ได้ศูนย์ center ของมันในการที่เราไปยัดในท่อนะครับท่อสี่หุนนะครับเพราะจากนั้นนะครับ เราก็ไปเจียบ่าข้างหลังนะครับเพื่อแล้วก็เดินกาวร้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะให้ ตรงปากเป็นกลวยนะครับเพื่อจะได้รับแรงในการจุดเผาไหม้ออกจากท่อรังเพลิงข้องอเข้าข้องอแล้วก็ยางไปลำแล้วก็ส่งลูกออกไปครับหัวใจหลักนะครับทำไมนะครับต้องเป็นบี้นะลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับแก๊สมันจะเข้าโฟโดยตรงครับมันจะไม่จนบ่าที่เป็นบี้นะครับถ้าเกิดว่าเราบี้ตรงปลายโดยตรงนี้ไม่เห็นครับ ตรงโคนไปเลยไหมครับมันจะเป็นรีบนิดเดียวครับพอแก๊สมาปุ๊บครับมันมาชนตรงรีบตรงนั้นนะครับมันเลยไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับพอทำลักษณะนี้ครับ ข้ามมาครึ่งข้ามมาเซนหนึ่งนะครับแล้วก็บี้ออกไปนะครับลนไฟบี้นะครับมันก็แก๊สมันจะออกจากข้องอเข้าตรงลำมันจะโฟดีฝ่าไหลลื่นดีฝ่าครับพี่ครับก็คงเข้าใจครับคลิปนี้นะครับมีประโยชน์10ไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับมีสาระมาฝากเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับ